เอาดีครับคลิปนี้เป็นคลิปของเคสอ่า พาราเดียม ซึ่งเจอกาวร้อนมา ข้อเสียของกาวร้อนเป็นไง เละเทะแข็งเป้งเลยเนี่ยเราต้องมานั่งเขี่ยตรงนี้ออก ขนาดจะถอด soft ออกยังถอดยากเลยมันติดไปยัน soft อะ soft ในอะดูดิมันความแข็งของมันเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะ นี่คือข้อเสียของกาวร้อน ดูเสียไปยันข้างในเนี่ย เนี่ย เราทำยังไงทีนี้ ก็ต้องมานั่งถูกระดาษทรายเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดมันเพราะว่ากาวร้อนนี่ผมบอกบางบอกเสมอนี่เคสนี้ก็ที่เอามาให้ดูไม่ใช่แหละเพราะว่า ส่วนมากบางทีทำมาหลายๆช่างเราก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะนะเราก็ไม่อยากไปว่า ใครกันแต่ว่าเราก็แนะนำให้ว่า อย่าใช้กาวร้อน นะอย่าใช้ ทีนี้เราจะเก็บให้มัน ให้มันเนียนยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องมาลั่งไล่ขูด ลงมานั่งไล่ขูดกาวร้อนนี่นี่เคสนี้เป็นเคส งานซ่อมนะก็อย่าทำเป็นจะทำเป็น เป็นตอนตอนให้ใช่ป่ะซ่อมพาราเดียมกาวร้อนเนี่ยเนี่ย เราต้องลงน้ำยาดีๆนะดูแข็งดิ แข็งโป้งๆเลยนะ นะเนี่ย แล้วรองเท้าส่วนมากเนี่ย นะถ้าว่าคลิปมันมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บ้างด้วย ช่วยช่วยกัน นะ เพราะว่า คนติดตามเยอะๆบางก็อยากทุกคนที่ติดตามบางก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ว่าเราจะได้ มีแรงทำมีกำลังทำแล้วก็ได้มี แรงได้สอนกันไป เพราะว่า เนี่ยแล้วกระดาษทรายลงก็เก็บ ทั่วๆไปแล้วก็ลงกาวลงน้ำยาไป เราตั้งไว้กับทีนี้บางก็จะมาดูให้เคสตัวนี้ คือรองเท้าส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องการเปิดข้างๆตัวนี้เห็นไหมตรงนี้จะเปิดนี่บางวางกาวแล้วพอวางกาวแล้วบางเย็บแต่บางเย็บด้วยเข็มได้เบอร์ที่เล็กที่สุดเล็กที่สุดคือเบอร์ศูนย์ และใช้เข็มก็เบอร์เล็กที่สุด เบอร์ศูนย์เพื่ออะไรเพื่อบางจะเย็บตัวนี้พอบางเย็บตัวนี้เสร็จ บางก็จะเก็บ กับสีกับสีดำทาขอบแล้วมันจะเนียน มันจะเนียนปื้อเลยมันจะดูไม่รู้แล้วมันจะไม่เห็นเส้นได้ แล้วเราก็จะเก็บ เก็บด้วยสีขอบสีดำแล้วรองเท้านี้จะไม่หลุดแน่นอน จะไม่หลุดแน่นอนแต่เข็มไอ้เย็บไอ้ตัวนี้ต้อง แบบต้องเย็บแบบฝีมือนิดนึงนะเพราะว่ามันเย็บยากมันเป็นเบอร์เล็กเข็มเล็ก ได้ก็เล็ก นะได้ก็เล็ก ซึ่ง มันจะ ใช้ความประณีตนิดนึง ไอ้ไอ้ได้สีขาวไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องย้อม เพราะอะไรเดี๋ยวต้องย้อมสีอยู่แล้วไงเพราะเดี๋ยวเราต้องย้อมสีอยู่แล้ว นี่คือเทคนิคการเก็บนะ นี่นี่เอาไปใช้ได้เลยนะเพราะถ้าเราบางทีเราติดกาวอย่างเดียว ถ้าในกรณีที่รองเท้ามันไม่ได้โดนกาวร้อนมาหรือมันไม่โดนอะไรมาเนี่ยมันยังพอจะติดกาวเก็บรายละเอียดลงน้ำยากัดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วน้ำยาประสานขัดเรียบร้อยแล้วก็ลงขอบได้เลยแต่นี่ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่หรือเปล่าเพราะรองเท้ามันโดน มันโดนกาวร้อนมาแล้วอ่ะ มันก็ต้องแก้วิธีนี้ แก้ด้วยวิธีนี้ นะนี่คือ ใครติดตามบางนี่คือวิชาล้วนๆเลยเนี่ย วิชาล้วนๆเพราะไม่มีใครบอกนะมา นะแล้วก็ เนี่ย เราใช้น้ำยาตัวเนี้ย เก็บ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องลงซ้ำอย่างเนี้ย ให้รอบทั้งทั้งคู่เลยอ่ะคืองานแค่นิดเดียวก็จริงแต่เราต้องเก็บรายละเอียดหมดเลยพอแห้งแล้วเราซ้ำ ซ้ำสีตัวนี้เสร็จ เรามาซ้ำด้วยสีทาขอบสีดำตัวนี้ เห็นไหมสีทาขอบสีดำตัวเนี้ย มันจะเป็นสีเคลือบคันกันน้ำเพื่อจะไปช่วย ตัวนู้นและปิดรายละเอียด พอปิดรายละเอียดปั๊บนี่เทคนิคความรู้เลยนะเอาไปใช้ได้เลยจะซ่อมรองเท้าแบบขั้นเทพเลยแหละ โดยที่เราเย็บโดยที่เขามองไม่เห็นเส้นด้ายเลย <coughs> เส้นด้ายที่เราเย็บฝังไว้นะมันจะมองไม่เห็นเนาะปะมันจะมองไม่เห็นนี่เราได้แค่ชั้นเดียวเองนะ พอชั้นสองชั้นสามขึ้นไปก็จะมองไม่เห็นเลยเพราะมันจะเป็นรอยสีเคลือบหมดแล้วตรงนี้มันจะเหมือนซีนซีนใหม่หมดเลยแล้วก็ลงสีตรงนี้ใหม่หมดรองเท้าพาราเดียมก็จะเป็น ก็จะโอเค แต่ถ้า เราไปทำสไตล์นี้มา เนี่ยพอขอบแตกปั๊บก็ติดกาว ขอบแตกปั๊บก็ติดกาว ไอ้ติดกาวนู้นยังพอว่าพอจะกาวร้อนดิ ดูข้อเสียของมันกาวร้อน <coughs> กาวร้อนแล้วพอมาเก็บรายละเอียดอันนี้เราต้องเก็บแล้วแหละ เดี๋ยวเราติดเอาน้ำยาลงน้ำยากัดลงไว้น้ำยากดน้ำยากัดลงไว้ ต้องทำความสะอาดให้เกลี้ยงน้ำยากัดลง น้ำยากัด กาวร้อนเป็นอะไรอันตรายที่สุด คำว่าอันตรายคือมันทำให้รองเท้าเสีย ทิ้งไปสักพัก พอความมั่นใจก็ขัดกระดาษทรายอีกรอบนึง ขัดกระดาษทรายจะไม่หมดแล้วลงน้ำยากัดกัดกระดาษทราย ให้หมดแล้วก็ลงน้ำยากัด นี่คือปัญหามัน แต่ถ้าเป็นกาวทั่วไปสบายเลย ไม่คงไม่จะลำบากขนาดนี้ กาวร้อนนี่โหแบบ จริงๆกาวร้อนใส่มันก็ไม่อยู่นะ มันแค่อยู่แป๊บนึงแล้วมันก็แข็งมันก็หลุดแล้วรองเท้าดีๆก็เละเทะหมด นะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้างด้วย ให้บางจะทำในสิ่งที่ จะนำเสนอในสิ่งดีๆสิ่งที่มีประโยชน์และสิ่งที่ว่าแบบว่ามีคุณค่าคนอื่นอ่ะแล้วก็คนอื่นไป ปฏิบัติได้ แค่นี้ใช้ได้หมดนะรองเท้าลงกงลงเกลือรองเท้ามือสอง เพราะว่าพวกนี้กาวมัน เราต้องเอากาวตัวนี้ออกให้หมดอ่ะสำคัญมันคีย์สำคัญเนี่ยต้องถูให้จนแบบ ถึงยางถลอกมาเลยอ่ะแล้วเราก็แปะเข้าไป แปะเข้าไป พอเราแปะเข้าไปก็น้ำยา ลงอีกทีนึง น้ำยากัดลงอีกทีนึง นะโอเคนะครับ คลิปบางอย่าทำสั้นๆตัดไปในตัว แล้วก็จะทำให้เป็นตอนๆเดี๋ยวจะทำตอนพาราเดียม จากแต่เริ่มทำตรงนี้ถึงตอนจบโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บางด้วยนะทุกๆคนถ้ารักกันนะครับ